ช่วงนี้ไปติดตามข่าวอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในเขตอำเภอปราณบุรีค่ะ ร้อยตำรวจโทณัฐพงษ์อาจอ่ำร้อยเวรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปราณบุรีได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถยนต์กระบะบรรทุกเปลือกกุ้งมาเต็มคันชนท้ายรถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อถนนเพชรเกษมขาขึ้นกรุงเทพห่างจากสี่แยกไฟแดงปราณบุรีประมาณ ห้าร้อย เมตรมีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยตำรวจสายตรวจจราจรเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิแผ่ไพศาลธรรมสถานปราณบุรีนำผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลที่เกิดเหตุพบรถพ่วง สิบแปด ล้อหน้ารถเขียนว่าวนิชค้าไม้ยี่ห้อฮีโน่หมายเลขทะเบียน แปดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด สุราษฎร์ธานีส่วนพ่วงหมายเลขทะเบียน แปดหนึ่งเจ็ดแปดสามสี่ สุราษฎร์ธานีมีนายอำนาจหลาบมาลาเป็นคนขับส่วนด้านท้ายรถบรรทุกพ่วงมีรถยนต์ปิกอัพโตโยต้าสีขาวหมายเลขทะเบียนบใบไม้พอพาน เก้าหกหกสาม ชุมพรชนติดอยู่มีนายปรีชาพุ่มชะโกเป็นคนขับได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยให้การทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะว่าได้ขับรถยนต์ปิกอัพมาจากภาคใต้โดยบรรทุกเปลือกกุ้งมาเต็มคันแต่พอมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุซึ่งเป็นที่มืดมีรถบรรทุกพ่วงจอดติดสัญญาณไฟแดงอยู่เกิดเบรกไม่ทันจึงได้เกิดการเฉี่ยวชนกันขึ้นรถปิกอัพได้รับความเสียหายและมีผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าวค่ะ ร้อยตำรวจโทณัฐพงษ์อาจอ่ำร้อยเวรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปราณบุรีได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจจราจรว่าเกิดอุบัติเหตุรถยนต์นิสสัน เอ็น วี ชนรถทัวร์ทรัพย์ไพศาลร่วมบขสที่บริเวณถนนเพชรเกษมไฟแดงสี่แยกปราณมีผู้ได้รับบาดเจ็บจึงแจ้งหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างแผ่ไพศาลธรรมสถานปราณบุรีให้การช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บก่อนนำส่งโรงพยาบาลค่ะที่เกิดเหตุเป็นบริเวณไฟแดงสี่แยกปราณบุรีพบรถยนต์นิสสัน เอ็น วี สีน้ำเงินหมายเลขทะเบียนบใบไม้ฉอชิง หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ประจวบคีรีขันธ์มีนาฤทธิรงค์จันศรีอายุ สี่สิบสาม ปีเป็นคนขับนายภูมิแตงบุรณะอายุ สี่สิบสาม ปีนั่งมาด้วยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยห่างออกไปประมาณ หนึ่งร้อย เมตรพบรถทัวร์ทรัพย์ไพศาลทัวร์รถร่วมบขส ทะเบียน หนึ่งสี่ แปดหนึ่งสี่สอง กรุงเทพเลขข้างรถ เก้าแปดสี่ สอง กรุงเทพตรังสตูลมีนายจำรัดขันสังเป็นคนขับสภาพรถด้านขวาได้รับความเสียหายเป็นทางยาวด้านนายจำรัดซึ่งขับรถทัวร์มาเล่าให้ฟังค่ะว่าได้ขับรถทัวร์คันดังกล่าวออกมาจากจังหวัดสตูลกำลังมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพแต่พอถึงบริเวณสี่แยกปราณบุรีมีรถยนต์นิสสัน เอ็น วี ขับปีนเกาะกลางข้ามมาชนกับรถทัวร์เป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและรถทัวร์ได้รับความเสียหายค่ะ